สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่สนามกอล์ฟที่ใหม่นะคะ ที่นี่เป็นที่ไหนคะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง NATCHON TEE GOLF นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนาม ราชคามที่อยุธยานะครับ วันนี้ก็มีพี่ธีระพี่โทนี่พี่เอ็ดดี้ครับ เป็นก๊วนอยู่ด้วยกันก็ตีสนุกสนาน เปลี่ยนบรรยากาศจาก แถวใบนาตาดมาที่อยุธยาบ้าง อากาศดีครับ วันนี้ฝนไม่น่าจะตก เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกัน ไป
หลุมที่ 1 ครับ พาร์ 4 360 หลาครับผม ช็อตที่ 1 ครับ
ตอนนี้เราอยู่หลุมที่1นะครับ ออก tee off มาละ
ขึ้นช็อตที่ 2 ครับ เหลือระยะ 101 หลาครับ เหล็ก pitching wedge ครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่า หลุมแรกเราจะสตาร์ทดีไหม
On ไหม
On ดีครับ สวยขนาดนี้โธ่
วันนี้อยู่กับพี่แคดดี้เบอร์ 162 นะคะ
ขึ้นมา on แล้วครับ ระยะไม่ถึง 1 คันธงครับผม แต่มีลายจาก ซ้ายไปขวาครับ ก็ตอนนี้กรีนค่อนข้างเร็วกรีนอยู่ที่9 กว่า 10 เลยครับผม ไปลุ้นกันครับ
โอ้โห ใจร้ายจริง ตกลายไปหน่อย โคตรใจร้ายเลยว่ะ แม่งยูเทิร์นเฉยเลยกับบนหลุมอ่ะ
อธิบายหลุมแรกหน่อย
ครับก็จบหลุมแรกแล้วครับ
วันนี้ พาอะไรคะ
driver มาอยู่แฟร์เวย์แล้วก็ขึ้นกระโปน101 หลา มา on อยู่ประมาณคันธงหนึ่ง putt birdie ครับเฉี่ยวปากหลุมออก par ครับ
ครับก็จบหลุมที่ 1 ไปก็เป็นไฮไลท์เล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปตัดคลิปเต็มครับ ก็ฝากกดติดตามช่อง NATCHON TEE GOLF ด้วยครับ ขอบคุณครับ